สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาพี่น้องมาวันนี้มาหาพามาพี่น้องมาหาของป่า นี่ของป่าพี่น้อง หมากพี่พวน หน้าหมากพี่พวนพี่น้อง เทิงหัวนะ นี่นี่นี่เทิงหัวนี่พี่น้อง เทิงหัวพี่น้องพี่น้องหมากพี่พวนลายด้วยพี่น้อง หมากพี่พวนกำลังสุก แดงหัวรวด ไปพี่น้องไปปิดนะก่อน โอ้พี่น้องจะเทิงผมเป็นหมาคง ของปลาผลไม้ปลาพี่น้อง <laughs> พาพี่น้องมาเบิ่งผลไม้ปลา หมากพี่พวน ให้แน่เคยกินหมากพี่พวนพี่น้อง หมากแดงหุ่งอยู่พี่น้องโอ้ย ปุ๊ โอ้ย้อนแสงปุ๊แสงแสงตะเวนแหงพัวใหญ่อยู่เทิง แต่พัวใหญ่ๆพี่น้อง พาพี่น้องไปอยากมาสู่พี่น้องกินบัด
โตมาสะ
โอ้ยพี่น้อง ได้ลงมาแล้วอยู่เทิงสูงๆเด่นผลไม้ป่า โอ้ยหมากพี่พวน นี่ อีกพัวหนึ่ง อยู่ตั้งพูนอีก กองไก่มันจะมางามๆพี่น้องนี่โอ้ย ภายในเคยกินพี่น้องภายในเคยกิน อืม อ่าที่ต่อ โอ้ย
ลายหมา ต้องเพลงเนาะต้องพวก
พี่ อยู่ลุมพี่อีกหลายเติบพี่น้อง
ทำผู้อ่ะ
สามผัวโอ้ยหล่นมาเลย ปาที่ต่อ
ควร
พี่พวนผลไม้ป่าพี่น้อง โอ้ว้าวเฮียเฮีย จะได้ใช้กรุ๊ป วันนี้ถือแนวใส่พี่น้อง มาเฮ็ดปวกกับพ่อบักพี่พวน อืม งามๆเลยเนี่ย ผู้ เครื่องอยู่เทิงผู้หมักเรื่องๆก็ยังยังอยู่ ปลาไว้มันสุกอีกก่อน เดี๋ยวมากินใหม่
เฮ้ย ชุดนี้ของพวก ตึ้ง
ปลาตัวใส่งามๆเลยพี่น้อง โอ้ยผลไม้ป่าแซ่บๆสมๆหวานๆ
ได้มาลงห้อง ไม่บอกเครื่อง
โอ้สิเมื่อไรพี่น้อง เราก็มาเห็นอีกพวกหนึ่งสองพวกผู้ที่เทิง ว้าวลงมาอีกแล้ว อึบนี่
โอ้ย
จับปะเถอะ <laughs> ใครแต่ยังขวัญมันเหนียวอยู่ <laughs> โอ้ยสี่หมาก หมากใหญ่ได้นี่ หมากเริ่มเทิมเลยเบ้ย ผลไม้ป่า ตามฤดูกาลพี่น้อง ปีหนึ่งจังได้กินเท่านึง ช่วงเดือน สิงหากันยาตุลานี่แหละช่วงนี้ละ เดือนแปดเดือนเก้า ช่วงเขาพรรษาแล้วพวกหมักพี่พวนสุก หมักพี่พวนสุกเด้อนี่เด้อ พ่อแม่เคยกินพี่น้อง บ้านคอยเอิญหมักพี่พวนตอนนี้นะ มาต้นกาแล้วกำลังแมนอยู่ ทายมาต้นกาแมน
โอ้ย ผ่านเข้าไปเลย
เป็นเป็นเครืออยู่ตามอุ้มไผ่พี่น้อง เป็นเครือเป็นอุ้มเป็นอุ้ม
นี่นี่ โอ้ย
<laughs> ตกขี้ดินนี่
หมากหนึ่งเวียนเชียร์ล่ะ เชียร์หมากหนึ่ง
ทำไมมันหล่นทะลุ่มเนาะ
เชียร์หมากหนึ่ง เดี๋ยว
จะพวงงามๆพี่น้อง
ไอ้ขวัญนะ มาบอกง่ายเลย
โอ้ย พวงงามๆเลยเด้อพี่น้อง
นี่นี่ที่ไหนเนี่ย ปุ๊
คือมามักง่ายมักง่าย
นี่เน่า
โอ้โหย ลาย ในวังสองโล สร้างเป็นกิโล เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงจำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เมื่อบาทละบัดนี้ยุ่งกินเลย สบายดี